เป้าหมายที่เราต้องการณขณะนี้ก็คือเราต้องรู้เร็ว สามารถสกัดกระบวนการที่ทำให้เกิดสมองเสื่อมได้ ตั้งแต่ยังไม่มีอาการด้วยซ้ำ สมองเสื่อมนะครับเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่ามีสมองเสื่อม ที่ผ่านมานะครับพวกเราจะดูสมองเสื่อมก็คืออาจจะสังเกตในครอบครัวเองนะครับหรือสำหรับพวกเราเองที่เป็นหมอสมอง เวลาที่เราจะวินิจฉัยสมองเสื่อมนั้นนะครับก็คือต้องดูอาการจนกระทั่งชัดเจนแจ่มแจ้งถึงระบุได้ว่าเป็นสมองเสื่อม ซึ่งถ้าหากว่าเห็นตรงนั้นเองนะครับหมายความว่าสายไปแล้ว คือสายไปแล้วที่จะย้อนกลับมานะครับกลับมาเป็นปกติหรือเพื่อที่จะชะลอโรคต่างๆได้นะครับดังนั้นเองนะครับเป้าหมายที่เราต้องการณขณะนี้ก็คือเราต้องรู้เร็วนะครับต้องสามารถสกัดกระบวนการที่ทำให้เกิดสมองเสื่อมได้ตั้งแต่เนิ่นๆ ตั้งแต่ยังไม่มีอาการด้วยซ้ำนะครับซึ่งในเวลาที่ผ่านมานะครับเราก็มีเครื่องมืออยู่หลายชนิดด้วยกันยกตัวอย่างเช่นคอมพิวเตอร์สมอง ซึ่งถ้าหากว่าใช้คอมพิวเตอร์สมองที่เป็นสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ในสมัยก่อนนั้นเราก็คิดว่าอันนี้เจ๋งแล้วนะครับสามารถบอกเหี่ยวย่นตรงนั้นตรงนี้ได้แต่แท้ที่จริงแล้วนั้น ความไว ในการที่จะบอกว่าเป็นสมองเสื่อม หรือความจำเพาะว่าเป็นสมองเสื่อมชนิดนั้นชนิดนี้นั้น ค่อนข้างย่ำแย่ นะครับในกระบวนการอีกอันนึงนะครับก็คือการทำภาพนะครับโดยการอาศัยเวชศาสตร์นิวเคลียร์สิ่งที่เราเรียกว่า PET scan หรือ Positron Emission Scanner นะครับในการดูว่าสมองมีการใช้พลังงานบกพร่องไปหรือไม่ และในขณะเดียวกันนั้นเองสมองมีการสะสมของโปรตีนพิษนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรตีนที่เราเรียกว่าเอมิลอยด์หรือโปรตีนที่เราเรียกว่าทาวแต่ว่าการที่เราดูPET scan เหล่านี้นะครับราคาค่างวดนั้นค่อนข้างรุนแรงนะครับแล้วก็การตรวจนั่นเองก็ อาจจะไม่ สะดวกสบายเท่าไหร่นะครับการตรวจอีกชนิดหนึ่งนั้นเองนะครับก็คือการเจาะน้ำไขสันหลัง การเจาะน้ำไขสันหลังนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีเครื่องมือที่สามารถที่จะหา ตัวโปรตีนพิษที่ผิดปกติเหล่านี้ได้นะครับแม้กระทั่งตัวที่เป็นดัชนีชี้วัดว่ามีการทำลายของเนื้อสมองหรือไม่แต่ การเจาะน้ำไขสันหลัง นึกดูนะครับว่าถ้าหากว่าคนที่ ไม่แน่ใจนะเอ๊ะเป็นสมองเสื่อมหรือเปล่าต้องนอนให้หมอเจาะน้ำไขสันหลังก็มีความเจ็บตัวและอาจจะไม่เป็นที่ยอมรับนะครับของพวกเราทั่วไปดังนั้นเองก็ขณะนี้มีการ พัฒนานวัตกรรมใหม่นะครับที่ของเราพัฒนามานะครับในวิธีการนี้นะครับก็คือการตรวจเลือด การตรวจเลือดนี้นะครับก็คือเวลาที่มีโปรตีนพิษที่ทำให้เกิดมีสมองเสื่อมนั้นมันจะสะสมอยู่ในสมองก็จริงแต่มีบางส่วนนั้นเล็ดรอดออกมาในกระแสเลือด และในสมองที่ถูกทำลายนั่นเองนะครับก็จะมีส่วนที่ถูกทำลายแล้วเล็ดรอดเข้ามาในกระแสเลือดดังนั้นเองเครื่องมืออุปกรณ์เทคโนโลยีนะครับในการวัดว่ามีโปรตีนพิษเหล่านี้นะครับหรือการทำลายสมองเหล่านี้นั้นสามารถระบุได้ชัดเจน นะครับที่ระบุได้ชัดเจนนั้นคือแม้ยังไม่มีอาการเลยอายุ 45 อายุ 50 เท่านั้นเองแต่บอกว่าตอนนี้ คุณมีสมองเสื่อมแล้ว และสามารถที่จะบอกได้นะครับว่าเป็นสมองเสื่อมอัลไซเมอร์หรือเป็นสมองเสื่อมชื่ออื่น นะครับในขณะเดียวกันตัวเลขค่าดัชนีชี้วัดเหล่านี้เองก็บอกค่าในระดับสูงกลางต่ำได้ ว่าจะพัฒนาไปเร็วแค่ไหนและในขณะเดียวกันมีการทำลายเนื้อสมองหรือไม่ถ้ามีการทำลายเนื้อสมองไปร่วมอยู่ด้วยนั้นเราก็จะบอกว่าตรงนี้เองนั้นต้องเร่งรัดที่จะทำให้ ตัดตัวร้ายตัวเร่งที่ทำให้เกิดสมองเสื่อมอย่างเร็วที่สุดนะครับไม่ว่าจะเรื่องอาหารการกินและในเรื่องของการใช้ยาบางชนิด ห้ามจิตตกเด็ดขาดเมื่อรู้ว่านะครับมีสมองเสื่อมแล้วหรือมีสมองเสื่อมเพาะบ่มแล้วเพราะตรงนี้สามารถที่จะชะลอแก้ไขและย้อนกลับไปถึงเป็นสภาพสมองปกติได้นะครับทีนี้ในการตรวจเลือดตรงนี้เองนะครับเราจะเริ่มตรวจ ตั้งแต่คนอายุ 45 ปีขึ้นไปนะครับเพราะว่าตรงนี้เองก็จะมีการเพาะบ่มอย่างที่เราทราบกันดีว่าอย่างน้อยที่สุดประมาณ 10-15 ปีถ้าหากว่าตรวจตอนนี้และพบว่ามีสมองเสื่อมแฝงอยู่แล้วจะได้รีบแก้ไข แทนที่จะเกิดอายุ 60 ปีหรือ 55 ปีมีสมองเสื่อมตรงนี้เองเราก็สามารถชะลอได้นะครับและทั้งนี้ทั้งนั้นการเจาะเลือดนี้ร่วมกับการทดสอบสมองดูการตรวจพุทธิปัญญานะครับเพื่อดูว่าต้นทุนทางสมองนั้นเรามีมากและเรามีน้อยเท่าไหร่นะครับทั้งหมดนี้เพื่อนะครับสร้างความยั่งยืนมั่นคงให้กับสมองเราเพื่อจะได้ไม่เป็นภาระให้กับครอบครัวให้กับสังคมและให้กับประเทศชาตินะครับ